เจ้านายว่าที่กษัตริย์รัชกาลที่ห้า ไม่ใช่แค่เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ เราก็ทราบกันดีแหละครับว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนี่ยทรงเสด็จขึ้นครองราชสมบัติต่อจากพระราชบิดานะครับก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ครับ แต่ในช่วงรอยต่อการผลัดแผ่นดินในคราวนั้นเนี่ยเกิดเรื่องราวขึ้นมากมายพอสมควรนะครับในเรื่องของการสรรหาผู้ที่จะมาขึ้นครองราชสมบัติต่อจากรัชกาลที่สี่ครับ ซึ่งพระองค์เนี่ยไม่ได้ทรงแต่งตั้งองค์รัชทายาทเอาไว้อย่างจริงจังนะครับ และก็มีความเป็นไปที่มีเงื่อนไขมาประกอบหลายอย่างทีเดียวครับที่สำคัญนั้นก็คือรัชกาลที่สี่นะทรงได้เคยปรารภถึงเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ที่น่าจะสามารถขึ้นครองราชสมบัติต่อจากพระองค์ได้นะครับและก็มีศักดิ์และสิทธิ์ที่มีอำนาจบารมีและก็ความสามารถที่จะครองราชบัลลังก์เพื่อนำพาสยามเนี่ยไปข้างหน้าได้หลายพระองค์เลยครับ เจ้านายเหล่านั้นคือพระองค์ไหนบ้างและก็เรื่องราวความเป็นไปในช่วงเวลาผลัดแผ่นดินคราวนั้นเป็นยังไง วันนี้ผมจะเอารายละเอียดเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆช่องนี้ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับเพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆนี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับขอบพระคุณมากครับ ข้อมูลในวันนี้จากบทความและก็หนังสือนะครับโดยเฉพาะบทความของคุณเสมียนอารีในศิลปวัฒนธรรมนะครับ คุณผู้ฟังครับ จริงอยู่หรอครับที่เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์หรือภายหลังก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนี่ยทรงเป็นพระราชโอรสองค์โตในรัชกาลที่สี่นะครับ แต่ว่าพระองค์น่ะไม่ได้ทรงเป็นรัชทายาทหรือว่าผู้สืบราชสมบัติต่อจากพระราชบิดามาแต่แรกครับ เพราะว่ามีเจ้านายหรือพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงอีกหลายพระองค์ครับที่รัชกาลที่สี่เนี่ยทรงวางไว้ให้เสวยราชสมบัติได้ด้วยนะครับ ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เนี่ยทรงถือคติตามพระราชประเพณีที่เรียกว่ามหาชนนิกรสโมสรสมมุตินะครับท่านทรงยึดถือคตินี้อย่างหนักแน่นครับก็คือการให้อำนาจเลือกพระเจ้าแผ่นดินองค์ถัดไปแก่ที่ประชุมของพระบรมวงศานุวงศ์ขุนนางชั้นผู้ใหญ่และก็พระราชาคณะนะครับ แล้วแต่ว่าจะลงความเห็นให้เลือกเจ้านายพระองค์ไหนเนี่ยพระองค์ก็จึงไม่ทรงตั้งพระราชโอรสเป็นพระมหาอุปราชหรือกรมพระราชวังบวรสถานมงคลหรือว่าวังหน้านะครับแม้จะล่วงเข้าสู่ปลายพระชนชีพแล้วก็ตามครับ พระองค์ยังทรงเปิดกว้างครับโดยระบุถึงเจ้านายหลายพระองค์ที่ทรงมีพระราชวินิจฉัยเห็นว่าหากได้ครองสิริราชสมบัติสืบต่อจากพระองค์แล้วเนี่ยก็จะเป็นคุณแก่ราชอาณาจักรนะครับ เรื่องนี้หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเคยเล่าเอาไว้ครับในหนังสือโครงกระดูกในตู้ครับ เป็นเหตุการณ์ครั้งทรงสถาปนาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ซึ่งต่อมาคือรัชกาลที่ห้านะครับตอนนั้นถูกสถาปนาเป็นกรมหมื่นพิฆเนศวรสุรสังกาศครับ เมื่อวันที่สี่มกราคมสองพันสี่ร้อยเก้านะครับความบอกไว้อย่างนี้ครับบอกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงกระทำสัตย์ปฏิญาณต่อพระพุทธปฏิมากรแก้วมรกตแล้วแสดงความในพระราชหฤทัยว่าในเวลาต่อไปถ้าเจ้านายทรงกรมเป็นกรมหมื่นสี่พระองค์คือกรมหมื่นพิฆเนศวรสุรสังกาศก็คือเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์นะครับกรมหมื่นบำราบปรปักษ์กรมหมื่นวรจักรธรานุภาพและกรมหมื่นอักษรศาสนโสพล พระองค์ใดพระองค์หนึ่งจะได้เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติในกรุงเทพมหานครแล้วจะมิได้ทรงรังเกียจเดียดฉันเลย ก็กล่าวได้เลยนะครับว่าแม้แต่สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์หรือว่ากรมหมื่นพิฆเนศวรสุรสังกาศพระราชโอรสองค์โตของพระองค์เนี่ยก็ไม่แน่นะครับว่าจะได้ขึ้นครองราชสมบัติครับ ดังจะเห็นชื่อของเจ้านายที่ทรงกรมอีกถึงสามพระองค์ครับที่ไม่ได้ทรงรังเกียจเดียดฉันครับหากได้ขึ้นครองราชสมบัติต่อจากพระองค์ในการข้างหน้านะครับสามพระองค์ที่ว่าที่เอ่ยนามไปเนี่ยชัดๆอีกครั้งก็คือกรมหมื่นบำราบปรปักษ์ครับซึ่งต่อมาก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ามหามาลากรมพระยาบำราบปรปักษ์นะครับอีกพระองค์หนึ่งคือกรมหมื่นวรจักรธรานุภาพครับภายหลังก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนวรจักรธรานุภาพทั้งสองพระองค์เนี่ยเป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่สองนะครับ และอีกพระองค์หนึ่งคือกรมหมื่นอักษรศาสนโสพลครับที่ต่อมาก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงบดินทรไพศาลโสพลนะครับทรงเป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่สามครับ ความในพระราชฤทัยข้างต้นเนี่ยเผยนะครับว่ารัชกาลที่สี่เนี่ยทรงยินดีให้เจ้านายเหล่านี้เสวยราชสมบัติสืบราชสันตติวงศ์พระบรมราชวงศ์จักรีนะครับโดยไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องสืบสายพระโลหิตจากพระองค์โดยตรงนะครับเพราะว่ากรมหมื่นบำราบปรปักษ์กับกรมหมื่นวรจักรธรานุภาพเนี่ยก็เป็นพระอนุชาธิราชต่างพระชนนีก็คือน้องต่างแม่นั่นแหละครับขณะที่กรมหมื่นอักษรศาสนโสพลก็คือพระราชนัดดาก็คือหลานอาของพระองค์เองนั่นแหละครับในทัศนะของรัชกาลที่สี่เนี่ยทุกพระองค์นะล้วนมีโอกาสได้รับเลือกหรือว่าถูกอัญเชิญขึ้นครองราชย์ทั้งสิ้นแหละครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งครับอาจารย์ธงทองจันทรางศุเนี่ยได้เคยเล่าเอาไว้ในกิจกรรมสโมสรศิลปวัฒนธรรมเสวนานะครับในหัวข้อยุวกษัตริย์รัชกาลที่ห้าเนี่ย อาจารย์ธงทองเนี่ยเล่าว่าการสืบพระราชสมบัตินับแต่โบราณมาเนี่ยล้วนแต่เกี่ยวข้องกับการเมืองครับซึ่งมีความผันแปรและก็ไม่แน่นอนครับอาจารย์บอกว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เนี่ยท่านมีความคิดที่ชัดเจนมากเลยครับว่าการเป็นพระเจ้าแผ่นดินนั้นไม่ใช่เรื่องของการสืบราชสมบัติหรือเรื่องของสวรรค์มอบให้เป็นนะครับแต่ว่าเป็นเนี่ยเพราะเจ้านายและขุนนางเนี่ยยอมให้เป็นครับและก็มีบริบทอีกบริบทหนึ่งครับก็คือบริบทที่ว่าถ้าหากรัชกาลที่สี่เสด็จสวรรคตลงเนี่ยพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวในฐานะกษัตริย์พระองค์ที่สองหรือเป็นวังหน้าด้วยนะครับก็จะเป็นพระมหากษัตริย์ทันทีครับและก็จะได้ครองราชย์ก่อนสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์อยู่แล้วนะครับ นั่นทำให้รัชกาลที่สี่เนี่ยโปรดเกล้าให้สร้างพระราชวังนันทอุทยานขึ้นครับ มีพระราชดำริว่าเมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตแล้วเนี่ยหากพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ขึ้นครองราชสมบัติเพียงพระองค์เดียวต่อจากพระองค์เนี่ยพระราชโอรสพระราชธิดาก็ไม่อาจจะประทับอยู่ในวังหลวงต่อไปได้หรอกครับก็ต้องย้ายออกจึงมีพระราชดำริเนี่ยให้มาประทับที่พระราชวังนันทอุทยานครับ เพียงแต่ว่าเหตุการณ์นั้นไม่ได้เกิดขึ้นครับ เนื่องจากว่าพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงเสด็จสวรรคตซะก่อนครับคือก่อนรัชกาลที่สี่ถึงสองปีนะครับ แม้ว่าจะไม่มีสูตรสำเร็จในการสืบราชสมบัติครับ แต่ว่ารัชกาลที่สี่เนี่ยทรงมุ่งหวังครับที่จะให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์เนี่ยครองราชย์ต่อจากพระองค์ครับอันนี้อาจารย์ธงทองบอกว่าสะท้อนจากในพระราชพิธีโสกันสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์นะครับเพราะว่ารัชกาลที่สี่เนี่ยโปรดเกล้าให้ประทับพระที่นั่งพุทธาลกาญจนสิงหาสน์ครับบนพระราชยานคานหามซึ่งเป็นพระราชยานสำหรับพระมหากษัตริย์เท่านั้นนะครับแทนที่จะให้ประทับพระราชยานกงสำหรับเจ้านายชั้นพระเจ้าลูกยาเธอและก็เจ้าฟ้านะครับนอกจากนี้ในพระนิพนธ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเล่าเรื่องตอนหนึ่งที่เป็นข้อพิสูจน์ได้ว่ารัชกาลที่สี่เนี่ยทรงหมายมอบพระราชสมบัติให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์นะครับความตอนนั้นบอกว่าเวลาเมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวดำรัสสั่งให้เลื่อนกรมเจ้านายครั้งนั้น เสด็จประทับที่ในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อทรงสั่งแล้วก็มีพระราชดำรัสให้หาเจ้านายทั้งสี่พระองค์นั้นเข้าไปเฝ้าณที่ระโหฐานตรงหน้าพระพุทธรูปแล้วมีพระราชดำรัสว่าจะทรงปฏิญาณเฉพาะพระพักตร์พระมหามณีรัตนปฏิมากรว่าเจ้านายซึ่งจะเป็นกรมขุนสี่พระองค์นี้ ถ้าใครได้ครองราชสมบัติต่อไป จะไม่ทรงรังเกียจเลย เจ้านายสามพระองค์ต่างกราบทูลถวายปฏิญาณว่ามิได้ทรงคิดมักใหญ่ใฝ่สูง ตั้งพระหฤทัยแต่จะสนองพระเดชพระคุณช่วยทำนุบำรุงสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอให้ได้รับราชสมบัติสืบไป เจ้านายที่เป็นกรมขุนสี่พระองค์คราวนั้นก็อย่างที่ผมบอกครับมีพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ามหามาลากรมขุนบำราบปรปักษ์มีพระเจ้าน้องยาเธอกรมขุนวรจักรธรานุภาพพระเจ้าราชวงศ์เธอกรมขุนศรีหวิกรมและก็สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอกรมขุนพินิจประชานาถก็คือเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์นะครับ กระทั่งเมื่อความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นครับเมื่อรัชกาลที่สี่เนี่ยทรงประชวรด้วยไข้ป่าหรือว่ามาเลเรียครับหลังจากเสด็จว่ากอเพื่อทอดพระเนตรเหตุการณ์สุริยุปราคาตามที่ได้ทรงคำนวณไว้อย่างแม่นยำครับ ขณะที่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ก็ประชวรด้วยโรคเดียวกันด้วยนะครับ ครั้นเมื่อรัชกาลที่สี่เนี่ยคงจะทราบพระทัยดีว่าจะทรงมีพระชนอยู่ได้อีกไม่นานก็จึงทรงเรียกเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์มาปรึกษาเกี่ยวกับกิจการในภายภาคหน้าครับ ทรงมีพระราชดำรัสให้ถวายพระราชสมบัติแก่บุคคลที่เหมาะสมตามสมควรครับแต่ก็มิได้กำชับโดยตรงว่าให้ถวายพระราชสมบัติให้แก่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์นะครับ เรื่องนี้เราลองมาทำความรู้จักกับผู้ซึ่งมีโอกาสจะเป็นรัชกาลที่ห้าที่มีความเป็นไปได้และก็ถูกไว้วางพระราชฤทัยในรัชกาลที่สี่นะครับพระองค์แรกก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ามหามาลากรมพระยาบำราบปรปักษ์ครับท่านมีพระนามเดิมว่าเจ้าฟ้ากลางครับเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองนะครับซึ่งประสูติแต่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดีครับซึ่งเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชครับที่ประสูติแด่เจ้าจอมมารดาทองสุขซึ่งเจ้าจอมมารดาทองสุขเนี่ยเป็นพระธิดาในพระเจ้าอินทวงศ์แห่งนครเวียงจันทร์นะครับเจ้าฟ้ามหามาลากรมพระยาบำราบปรปักษ์เนี่ยเป็นต้นราชสกุลมาลากุลนะครับหลังจากที่ทรงสำเร็จการศึกษาเนี่ยทรงเข้ารับราชการในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนะครับ ต่อมาในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงรับราชการในกรมวังครับดูแลภายในพระบรมมหาราชวังแล้วก็พิจารณาตัดสินคดีความกรมพระคชบาลและก็กรมสังฆารีธรรมการครับซึ่งปัจจุบันก็คือกรมการศาสนานั่นแหละครับ จนถึงปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ได้รับพระราชทานสุพรรณบัตรจารึกพระนามเป็นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ามหามาลาอิศวราธิราชวิวงศ์บรมพงศ์ปฏิพัฒน์บุรุษรัตนวโรพโตสุชาติบริษัทยนาถณรินทราธิบดีแล้วก็ให้ตั้งเป็นเจ้ากรมเป็นกรมหมื่นบำราบปรปักษ์ครับทรงบังคับบัญชากรมพระภูษามาลาคลังวิเศษคลังข้างในนะครับจนเป็นที่ไว้วางพระราชฤทัยครับ เก้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสิบ เนี่ยมีพระบรมราชโองการให้เลื่อนขึ้นเป็นเจ้าฟ้าต่างกรมผู้ใหญ่ชั้นกรมขุนนะครับทรงศักดินา ห้าหมื่น ครับ พระองค์ถัดมาคือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนวรจักรธรานุภาพนะครับ ทรงมีพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าปราโมทครับ เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองกับเจ้าจอมมารดาอัมพาครับประสูติเมื่อ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันสามร้อยหกสิบ นะครับและก็ทรงเป็นต้นราชสกุลปราโมทครับพระองค์เจ้าปราโมทเนี่ยทรงกำกับราชการกรมพระนครบาลกรมหมอกรมช่างเคลือบช่างหุงกระจกกรมยวนหกและก็กรมท่านะครับ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่โปรดให้สถาปนาเป็นพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นวรจักรธรานุภาพครับ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันสี่ร้อยสิบ ก็จึงโปรดให้เลื่อนขั้นเป็นกรมขุนวรจักรธรานุภาพครับ อีกพระองค์ก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงบดินทรไพศาลโสพลทีฆชนเชษฐประยูรครับมีพระนามเดิมว่าพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าสิงหราครับเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนะครับประสูติแด่เจ้าจอมมารดาคล้ายครับซึ่งเจ้าจอมมารดาคล้ายได้มีเชื้อสายเปอร์เซียนะครับประสูติเมื่อวันที่สิบธันวาคม สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ครับ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยโปรดเกล้าให้ทรงกำกับกรมพระอาลักษณ์และก็ทรงสถาปนาเป็นกรมหมื่นอักษรศาสนโสพลครับ อย่างไรก็ตามครับเมื่อพระองค์ทรงพระประชวรหนักในปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เนี่ยได้มีการปรึกษาหารือเป็นการภายในนะครับในระหว่างบรรดาพระบรมวงศานุวงศ์ขุนนางชั้นผู้ใหญ่ ข้อสรุปอย่างไม่เป็นทางการก็คือการอัญเชิญสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์กรมขุนพินิจประชานาถขึ้นครองราชสมบัติครับ เมื่อรัชกาลที่สี่ทรงทราบเรื่องนี้แม้จะทรงยืนยันให้พิจารณาเลือกเอาเจ้านายที่มีสติปัญญาเป็นปฐมนะครับ ทั้งยังทรงพระราชดำรัสว่าลูกข้ายังเด็กอยู่แต่เมื่อขุนนางที่เข้าเฝ้าเนี่ยกราบบังคมทูลถึงความเหมาะสมของเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์เนี่ยก็ไม่ได้ทรงขัดข้องมติดังกล่าวนะครับและทันทีที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เสด็จสวรรคตเนี่ยการประชุมอย่างเป็นทางการเพื่อเลือกพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ก็เกิดขึ้นครับ โดยองค์ประชุมเนี่ยประกอบด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นบวรรังสีเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารเป็นประธานนะครับ มีเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์หรือว่าในช่วงบุญนาคเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการประชุมครับท่ามกลางพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่พระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนข้าราชการชั้นพระยาและก็เจ้าพระยาครับที่ประชุมครั้งนั้นมีมติยกสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์กรมขุนพินิจประชานาถขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่ห้านะครับ แต่ว่าให้เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์เนี่ยเป็นผู้สำเร็จราชการจนกว่าพระเจ้าแผ่นดินจะมีพระชนมายุครบยี่สิบพรรษาครับ ส่วนในการสถาปนาวังหน้าหรือว่ากรมพระราชวังบวรสถานมงคลเนี่ยที่ประชุมตกลงที่จะแต่งตั้งกรมหมื่นบวรวิชัยชาญนะครับพระโอรสองค์ใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลตามคำเสนอของพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงเทเวศวัชรินทร์ครับแต่ว่าเรื่องนี้ไม่เป็นมติเอกฉันท์ของที่ประชุมนะครับเพราะว่าพระองค์เจ้าปราโมทกรมขุนวรจักรธรานุภาพเนี่ยส่งคัดค้านว่าการแต่งตั้งผู้ดำรงตำแหน่งวังหน้าหรือว่ากรมพระราชวังบวรสถานมงคลเนี่ยตามโบราณราชประเพณีเนี่ยเป็นพระราชอำนาจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นหน้าที่ของที่ประชุมครับซึ่งเรื่องนี้ทำความไม่พอใจให้แก่สมเด็จเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์มากนะครับถึงกับย้อนถามพระองค์เจ้าปราโมทไปว่าที่ไม่ยอมนั้นเนี่ยอยากจะเป็นเองหรือพระเจ้าน้องยาเธอกรมขุนวรจักรธรานุภาพก็จึงตรัสตอบว่าจะให้ยอมก็คงต้องยอม การประชุมก็เป็นอันตกลงกันครับหลังจากนั้นก็เป็นที่เล่าลือกันนะครับว่าพระเจ้าน้องยาเธอกรมขุนวรจักรธรานุภาพเนี่ยไม่เสด็จออกจากวังที่ประทับของพระองค์อีกเลยครับเนื่องจากการปะทะกับเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ในครั้งนี้แหละครับตอนนั้นใครๆก็รู้ว่าเจ้าพระยาคนนี้ยิ่งใหญ่เหลือเกินแหละครับ และเมื่อนั้นก็ถึงกาลแห่งความทุกข์ความยากของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์เมื่อขึ้นเป็นยุวกษัตริย์ที่มีพระชนมายุเพียงแค่สิบห้าพรรษาเท่านั้นนะครับและพระองค์ก็ทรงป่วยหนักอยู่ด้วยครับพระองค์เนี่ยเสด็จมาถวายน้ำสงพระบรมศพก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าทรงเป็นลมซะก่อนครับจนต้องกลับไปประทับที่พระตำหนักสวนกุหลาบครับ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์เนี่ยประชวรหนักจนเป็นที่กังวลนะครับว่าจะเสด็จสวรรคตอีกพระองค์หนึ่งหรือเปล่านะครับเรื่องนี้คุณหญิงพันภรรยาของเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ถึงกับออกปากพูดนะครับว่านี่พ่อจะอยู่ไปได้อีกสักเท่าไหร่ ใครๆก็คิดว่าพระองค์ไม่น่าจะรอดตอนนั้นนะครับ อาจารย์ธงทองจันทรางศุเนี่ยได้ยกความจากพระนิพนธ์ของพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลาภพฤติยากรนะครับมาอธิบายถึงอำนาจของเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์นะครับบอกว่า อันที่จริงน่าจะเชื่อได้ว่าผู้สำเร็จราชการแผ่นดินน่ะมิได้คิดมุ่งร้ายต่อพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงพระเยาว์อยู่นะครับแต่เนื่องด้วยครองอำนาจการเมืองไว้ในมือเป็นเวลานานครับจึงเป็นการยากที่จะยอมสูญเสียความเป็นใหญ่นั้นไปแม้แต่เพียงส่วนน้อยนะครับผู้สำเร็จราชการแผ่นดินนั้นมีความเฉลียวฉลาดมากเป็นรัฐบุรุษที่มีเล่ห์เหลี่ยมและก็สุขุมมากๆครับอาจารย์ธงทองตั้งข้อสังเกตนะครับว่าการที่เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์เนี่ยตั้งพระองค์เจ้ายอดยิ่งยศเป็นวังหน้าเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วครับเพราะว่าหากรัชกาลที่ห้าเสด็จสวรรคตได้ไม่นานหลังจากได้รับพระราชสมบัติเนี่ยก็จะไม่มีผู้ที่เหมาะสมไปกว่านี้ครับเพราะว่าพระราชโอรสพระองค์อื่นๆในรัชกาลที่สี่เนี่ยยังทรงพระเยาว์อยู่มากๆเลยล่ะครับ แต่ว่าพระองค์ก็สามารถผ่านพ้นเหตุการณ์ความยากลำบากเหล่านี้มาได้ก็สรุปได้ละครับว่าทรงเริ่มจากการรักษาพระองค์ให้หายประชวรซะก่อนครับ ทรงปฏิบัติพระองค์ด้วยความจริงใจต่อเจ้าจอมทั้งหลายนะครับ รวมถึงบรรดาพระบรมวงศานุวงศ์ที่เป็นพระเจ้าน้องยาเธอ พระเจ้าน้องนางเธอก็คือบรรดาอาอาของพระองค์นั่นแหละครับ ทรงไม่คิดถึงเรื่องเก่าแต่ความหลังที่เคยมีปัญหาครับ ทรงอ่อนน้อมต่อพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ และก็ทรงยกย่องพระบรมวงศานุวงศ์ให้มีวาสนาเสริมความดีที่ได้กระทำครับ หากกระทำผิดก็ต้องว่าตามผิดครับทรงดูแลข้าราชการทั้งหลายทั้งปวง และก็ทรงไม่อาฆาตผู้ที่วางตนเป็นศัตรูต่อพระองค์มาก่อนด้วยนะครับ ในที่สุดกระทั่งเมื่อพระองค์ทรงผนวด และก็ได้ลาสิกขาบท ประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งที่สอง เมื่อ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยสิบหก เนี่ย พระองค์ก็ไม่ได้มีฐานะเป็นยุวกษัตริย์อีกต่อไปครับ ซึ่งเมื่อถึงเวลานี้ก็เป็นเวลาอันสุกงอมครับ ที่จะทรงปกครองบ้านเมืองด้วยพระองค์เองแล้วครับและจะทรงนำประเทศสู่การเป็นรัฐสมัยใหม่ในการต่อกรกับจักรวรรดินิยมตะวันตกที่เป็นภัยคุกคามอันใหญ่หลวงต่อสยามในเวลานั้นนะครับ และในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนี่ยที่ประชุมพระบรมวงศานุวงศ์และก็ข้าราชการเนี่ยก็พร้อมกันให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ามหามาลากรมพระยาบำราบปรปักษ์เนี่ยเป็นผู้สำเร็จราชการในพระราชสำนักและก็ว่าพระคลังทั้งปวงครับต่อมาก็ทรงเป็นผู้สำเร็จราชการกรมมหาดไทย สมุหนายกอัครมหาเสนาบดี ว่าราชการหัวเมืองต่างๆ และเกี่ยวข้องกับชาวต่างประเทศนะครับ ทรงเป็นประธานของพระบรมวงศานุวงศ์เลยครับ อีกพระองค์หนึ่งก็เช่นกันครับ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนี่ยก็โปรดเกล้าเลื่อนพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงบดินทรไพศาลโสพลเนี่ยเป็นกรมขุนบดินทรไพศาลโสพลครับและก็โปรดเกล้าให้ทรงกำกับกรมอักษรพิมพ์การและกำกับสารรับสั่งชำระความราชตระกูลครับและก็ทรงเลื่อนเป็นกรมหลวงบดินทรไพศาลโสพลทีฆชนเชษฐประยูรครับว่าที่กษัตริย์ซึ่งเป็นพระประยุรญาติชั้นผู้ใหญ่ที่ไม่ได้ขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่ห้าทั้งสามพระองค์เนี่ยสิ้นพระชนม์ลงในแผ่นดินรัชกาลที่ห้าทั้งสิ้นนะครับ พระองค์แรกก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนวรจักรธรานุภาพเนี่ยสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันสี่ร้อยสิบห้า ครับ มีพระชนม์ได้ ห้าสิบห้า พรรษา พระองค์ทรงเป็นต้นราชสกุลปราโมทนะครับ ทรงมีพระโอรสธิดากับชายา สิบเอ็ด พระองค์ครับ แล้วก็กับหม่อมอื่นๆอีก สี่สิบหก พระองค์ครับ พระองค์ถัดมาก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ามหามาลากรมสมเด็จพระบำราบปรปักษ์ครับ ทรงเริ่มประชวรมาตั้งแต่พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ครับ มีอาการเสวยไม่ได้บรรทมไม่หลับจนถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม อาการก็ทรุดลงนะครับ เสวยได้แต่พระกระยาหารต้มไม่เกินหนึ่งฝาเล็กครับ ได้พระโอสถแล้วพระอาการก็ทรงมาจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมก็ทรุดลงอีกครับ เสวยอะไรได้เพียงแต่เล็กน้อยเท่านั้นเอง จนถึงวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมก็ทรงอ่อนเพลีย ประชวรพระนาภี แล้วก็หอบเป็นคราวๆครับ พระเนตรมัวแล้วก็พระกาฬตึงก็คือตาฝ้าฟางมองไม่เห็นหูก็ไม่ได้ยินนะครับ จนกระทั่งวันที่หนึ่งกันยายนทรงหอบและก็เพลียมากขึ้น สิ้นพระชนม์เมื่อตีสี่ยี่สิบห้านาทีนะครับ มีพระชันษาได้ หกสิบเจ็ด ปีกับ หนึ่งร้อยสามสิบ วันครับ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็เสด็จมาในช่วงบ่ายพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์มาส่งน้ำพระศพครับ และก็โปรดเกล้าให้พนักงานเชิญพระศพลงพระลองตั้งบนแว่นฟ้า ประกอบพระโกศกุดันใหญ่ เครื่องสูง เก้า คัน ชุมสาย สี่ คัน พระพิธีกรรม แปด รูป สวดพระอภิธรรมทั้งกลางวันกลางคืนครับ ได้รับพระราชทานเพลิงพระศพ ณ พระเมรุท้องสนามหลวงนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบ ครับ พระองค์เป็นต้นราชสกุลมาลากุลครับ ทรงมีพระโอรสและพระธิดาจำนวน สิบเอ็ด พระองค์นะครับ กับพระชายาหนึ่งพระองค์ และก็หม่อมอีกสองคนครับ และพระองค์สุดท้ายก็คือกรมหลวงบดินทรไพศาลโสภณ ทีฆชนเชษฐประยูรครับ พระองค์สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ด้วยพระชันษา เจ็ดสิบหก ปีนะครับ นับเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ที่มีพระชันษาสูงที่สุดนะครับ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนี่ยเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระบรมมหาราชวัง พร้อมกระบวนแห่นำเนี่ยตามเสด็จพระราชดำเนินไปประทับณวังพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงบดินทรไพศาลโสภณ พระราชทานน้ำสงพระศพครับทรงสวมพระชฎาพระราชทาน แล้วก็เชิญพระศพขึ้นประดิษฐานบนแว่นฟ้าสองชั้น ประกอบพระโกศกุดันน้อย มีเครื่องสูงทองแผ่ลวดแวดล้อมครับ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงบดินทรไพศาลโสภณ ทีฆชนเชษฐประยูรเนี่ยเป็นต้นราชสกุลสิงหรานะครับ เสกสมรสกับหม่อมกลีบสิงหราณอยุธยา หม่อมมาลัยสิงหราณอยุธยา และก็หม่อมอื่นๆ อีกหลายคนครับ มีพระโอรสธิดาทั้งสิ้น ยี่สิบแปด พระองค์ครับ เจ้านายทั้งสามพระองค์นี้เป็นว่าที่ถ้าเราจะเรียกทุกวันนี้อาจจะพูดได้ว่าเป็นนอมินีก่อนที่จะมีการคัดเลือกโดยอเนกชนนิกรสโมสรสมมุตินะครับ ที่ประชุมที่มีทั้งพระสงฆ์ขุนนาง และก็พระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงนะครับ เพื่อที่จะเลือกพระมหากษัตริย์พระองค์ถัดไปมาเป็นรัชกาลที่ห้าครับ ซึ่งทั้งสามพระองค์เนี่ยรวมถึงเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์เนี่ยทรงเป็นนอมินีซึ่งจะต้องถูกเลือกในคราวนั้นนะครับ แต่สุดท้ายเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์กรมขุนพินิจประชานาถก็ได้ขึ้นเป็นรัชกาลที่ห้าครับ และเจ้านายอีกสามพระองค์ที่เหลือที่ไม่ได้เป็นเนี่ยก็ช่วยเหลือทำงานเพื่อแผ่นดินมาโดยตลอดพระชนชีพ แล้วก็สิ้นพระชนม์ลงในแผ่นดินรัชกาลที่ห้าทั้งหมดนั่นแหละครับ เรื่องราวเหล่านี้เมื่อได้อ่านพบเมื่อได้รับรู้มาก็รู้สึกว่าเราก็จะได้รู้เอาไว้ว่าในยุคสมัยนั้น มีเหตุการณ์แบบนี้มีบุคคลเหล่านี้ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ของชาติเรานะครับแม้ว่าหลายพระองค์เราจะไม่ได้รู้จักมากนักก็ตามแต่ครั้งหนึ่งนั้นนะพระองค์มีศักดิ์และสิทธิ์และมีบารมีพอที่จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินในแผ่นดินที่ห้าต่อมาได้เลยนะครับเพียงแต่ความเป็นไปในช่วงเวลานั้นไม่ได้สบโอกาสให้ท่านเหล่านั้นขึ้นครองราชย์อย่างที่เราได้รู้กันจนวันนี้นั่นแหละครับ ขอบพระคุณที่กรุณาติดตามคนติดเล่านะครับ ช่องทางการสื่อสารทั้งหลายเนี่ยผมแนบไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกความคิดเห็นข้อมูลและก็ข้อติชมด้วยครับ รูปประกอบเรื่องราวในแต่ละตอนผมโพสต์ไว้พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมใน Facebook Page คนติดเล่าแล้วนะครับตามไปเยี่ยมชมพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับลองไปกดติดตามกันดูนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับผมปิงปองสวัสดีครับ